ก็ขอสวัสดีน้าๆนักตกปลาทุกท่านนะครับพบกับผมนะครับแลมโบ channel อีกตามเคยนะครับสำหรับวันนี้ก็ จะพาน้าๆทุกท่านนะครับ ไปตกปลากันนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีผลงานให้น้าๆได้รับชมกัน แค่ไหนนะครับ ก่อนที่ทุกท่านจะไปรับชมคลิปก็ อย่าลืมนะครับ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะได้รับ การแจ้งเตือนนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ และเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ ก็นะครับขับรถมาสักพักมาเจอเนี่ยคอกชะโดครับ เนี่ยฮะลูกก็ กัดค่อนข้างดีครับ แต่ ไม่รู้ว่าแม่ มันไปไหนนะฮะ ก็ นี่ฮะลูกมันเยอะมากเลย สำหรับน้าๆท่านไหนนะครับ มี สูตรเคล็ดลับดีๆ ก็ แจ้งมาใต้คลิปกันด้วยนะครับ เพราะว่า ผมยังไม่เจอแม่มันเลย เนี่ยก็ตีอยู่เงี้ยครับ หลายไม้เหมือนกันนะ เนี่ยนาๆดูฮะลูกกำลังดุเลยนะครับ ตัวประมาณเท่า หัวแม่มือครับผม หรือว่า น้าๆท่านไหนนะฮะ อยาก สนับสนุนเหยื่อก็ส่งมาให้ดูได้นะครับ มาให้ลองได้ มาให้เทสได้นะครับ เผื่อ ไอ้ชะโดมันจะชอบนะฮะ สงสัยเหยื่อของผมมันไม่อร่อยนะฮะ ก็ไม่รู้ว่าแม่มันยังอยู่หรือเปล่านะครับผม นี่ฮะ หรือน้าๆที่พอจะรู้ว่าเนี่ยถ้าเป็นอย่างเงี้ยแม่มันยังอยู่หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะฮะ ถ้าแม่มันไม่อยู่คอกมันจะแตกไหม น้าๆที่ไหนที่พอมีความรู้ก็ช่วยแจ้งลง ใต้คอมเมนต์ให้ผมรู้ด้วยนะฮะ เพราะผมไม่รู้เหมือนกันว่า แม่มันยังอยู่หรือเปล่าผมใช้เวลาตามอยู่ประมาณ ชั่วโมงกว่าๆครับไม่เจอแม่มันกัดเลย นะ เนี่ยครับก็ เนี่ยก็ตามมากัดอย่างเงี้ยฮะ หรือผมต้องทำยังไงฮะถึงจะได้แม่มันนะ ผมตามอย่างเงี้ยมาหลายวันละ คือนะถ้าน้าๆคนไหนก็มีเคล็ดลับ ก็บอกมาลงในคลิปหน่อยก็แล้วกันนะครับ คอมเมนต์มาหน่อยก็แล้วกันนะครับ ผมอยากอ่านนะครับ เพื่อหาความรู้หาแนวทางต่อไปนะฮะ เนี่ยเดี๋ยวเดินเข้าไปอีกนะเดินเข้ามาเจอก็มาเจออีกคอกหนึ่งอยู่ข้างในเนี่ยฮะ เนี่ยผมตัดคลิปมานิดนึงนะเนี่ย หรือว่าคอกเดียวกันมันตามมาเนี่ยก็ แต่ผมได้ยินเสียงแม่มันกัดอยู่ข้างในนะ ต้องใช้อะไรเรียกถึงจะออกมาครับ เนี่ยฮะลูกมันก็ตัวประมาณ ผมไม่มือนะฮะ เนี่ยผมเจอมาหลายวันละนะทุกเช้าแต่ว่าตอนนี้ช่วงเย็นครับอันนี้ผมไปช่วงเย็น นะเมื่อเช้าก็เจอ2คอกตอนนี้ก็ช่วงเย็นนะครับ นี่ได้ขึ้นมาตัวหนึ่งนะฮะตัวเด็กๆ นี่ฮะ ตัวไซส์ประมาณนี้ครับน้าๆที่พอมีความรู้ก็บอกหน่อยว่าแม่มันยังอยู่หรือเปล่านะแต่ก็ตัวมัน ก็ประมาณนี้ครับ นะฮะถ้ามีความรู้หรือน้าๆท่านไหนมีความรู้ก็ช่วยแจ้งไว้ใต้คลิปหน่อยนะครับ